จักรยานเมื่อกี้มาคุยสิ
เดี๋ยวมายืนสิ
ผู้ใดว่าอยากได้จักรยานก่อ
สวัสดีค่ะอ๋อสวัสดีค่ะสวยๆนะ เย้
สวัสดีครับพี่น้องครับเอาแล้วได้เจอกันแล้วครับ
เรียกเด็กๆสวัสดีค่ะกัน
ยังเขินอยู่เอาคุณแม่นั่งด้วยคุณแม่นั่งด้วย คุณแม่นั่งด้วยนะคะ
ถ่ายเรียวๆเลย
เดี๋ยวมาหา
ถ่ายเรียวๆเลย
แม่นเออมาไปหยังบ่ยาก
อะไรยัง
ครับถ่ายเป็นสิล่ะ
ห้องเลย
อยู่หลังห้านข่อยจังซี่ล่ะถ่ายเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปถ่ายเว้าไป
เออ ครับ
คนเบิ่งคือเก่า
แมนอยู่
เอาอยากได้จักรยานได้เหรอป๊าดบ่เป็นผู้น้อยๆด้วยจักรยานต้องคันใหญ่เติบนี่นี่พี่เกียว
เอาอีหลี
เออ
อีหลีฟังใส่พ่อแม่เราได้เนี่ย
โอ้ ไหนๆมาบอกสิชื่ออะไรชื่อน้องอะไรบอก
ชื่ออะไรเอาบอกพี่เปาดู
FC สิหนูชื่ออะไร
หนูชื่ออะไรลูก
เอาไปอยากอายแล้วอยากอายพี่น้อง
อาย
อืม
เขินละเขิน โอ้ยวิพี่เปามาเยี่ยมบ้านเนี่ยเอามีอะไรมาเลี้ยงเนี่ยเอามารอกินข้าวด้วยนี่
มีอะไรมันละ เดี๋ยว
จะทำอะไรให้กินเนี่ยเอา
ทำส้มหมูให้กินก่อน
อู้เออสมหมู
กินส้มหมูไหม เจ้าของมาส้มหมูปะ
มากสมหมูบอสโจกับมากเด้อเจ้าเฮ็ดไปฝากเรา
เดี๋ยวไปหาเอามือนี่ไปเคียงหมูเคียงหมูเบิร์ด
แม่นบ่
ต้องสายๆต้องไปเบิ่งว่าหมูท่านบ่
บ่ยากดอก
เดี๋ยวไปสายๆเพราะว่าของลูกค้าก็ยังไม่ได้ส่งเด้นี่
ไอ้หมอนเราจะในช่วงค่ำหมดแล้วติเนาะ
ของมือนี่ยังบ่ส่งเลยเพราะว่าหมูบ่มี
อืม
ก็จะได้เฮ็ดแต่เนื้อก่อนเดี๋ยวหมูรอช่วงสายๆพุ่นล่ะ
เอาคืออยากอายบ่ดีคือสิได้จักรยานบ่นี่เอา
คืออายวันนี้มามานี่แม่ก่อนมาหาแม่ก่อนนะ
โอ้ยชื่อน้องอะไรมาถามซิชื่อน้องอะไร
น้องยังมาคุยกับแม่เด้อ
น้องอะไร
น้องยังคุยกับแม่ดูน้องยัง
น้องหยัง
น้องอะไรลูก
แสดงว่าอันร้านกาแฟเนี่ยก็หัวก็เพิ่งกลับมาเปิดอีกกันบ่ครับ
เป็นบัตร แม่นจ้ะหมอเขามาเปิดออก
ช่วงมาเปิดช่วงนาชูมาเบิ่งนี่แม่นบ่
แม่นค่ะ
โอ้นาชูนี่แล้วก็ดีเนาะหา
โอ้ยอยาก ตอนนั้นอยากเฮ็ด
FC มาซอยเฮ็ด
ตอนนั้นอยากเฮ็ดหลายอยากเฮ็ด
เฮียนเฮ็ดซาน
คุยกับพี่หมอนอนแล้วก็ไปรับจ้างซี่ๆแบบ บ่พอได้หยังแม่นบ่ล่ะน้องเปา
แม่นครับ
อันนี้เฮ็ดจังไดดีเนาะ ข่อยสิมีรายได้ข่อย
แต่ก่อนนี่บ่มีรายได้เลยแม่นบ่ครับ
ช่วงที่วิกฤตอ่ะ
อืม
4-5 เดือนที่โดนนั่นอ่ะ
ครับ
โดน ผ่านไปแล้วล่ะเอาละ
อืม
คือว่ามีรายได้เข้ามาเลยมีแต่แบบมีแต่ออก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 จนเบิดนะจนบ่เหลือหยังเลยเลยบอกว่าเฮ็ดจังได๋เราค่อยสิมีเงินเนาะเฒ่าซั่นน่ะ
อืม
ข่อยคืออยากขายกาแฟแต่พอได้แล่นส่งในหมู่บ้าน ไปหาได้สิพ่อให้ลูกไปโรงเรียนสิเนาะเจ้าของความคิดเนาะความคิดของเราน่ะ เฮ็ดจั่งใดดีเนาะ
อีกอย่างหนึ่งคือเอาง่ายๆว่าที่ที่เราอยู่น่ะมันไม่ได้อยู่ในชุมชน
แม่นค่ะ
มันห่างไกลชุมชนมากๆเลยครับ
นี่เหรอ
แม่นครับ
ตรงนี้ในตรงนี้นี่โรงเรียนน้องลูกตาลอยู่นี่แหละ
คือ ข้างๆพี่น้องก็เห็นเนาะตอนเข้ามา จากคลิปที่แล้วนะครับ เข้ามานี่คือ ทางก็เพิ่งถมพร้อม
แม่นค่ะเพิ่งปรับใหม่ปรับ
เพิ่งปรับใหม่ FC ทางไหนมาถมให้ครับ
FC สาวน้อยนี่ล่ะเพื่อนเป็น
FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานี่ล่ะติ
หมู่เดียวพี่เตยเป็นหมู่เดียวกับแม่เตยนี่ล่ะ
อืม
เป็นเพื่อนกัน
ครับ ก็คือว่านี่เพิ่นอยู่กลางทุ่งนาเด้พี่น้องนี่สถานที่บ้านเพิ่นอยู่นี่อยู่กลางทุ่งเลย บ่มีเรือนอยู่ข้างๆเลยเด้ ก็สิมีหน่อยหนึ่ง
แม่น
แต่ก็คือว่าอยู่บ่ได้อยู่ในหมู่บ้านก็ถือว่าอยู่นอกหมู่บ้านเลยแหละถ้าขายอยู่ในจั่งซี้คือยากที่สิคนที่เข้ามาถึง
จ้ะ แม่นค่ะ แม่นค่ะ
มาซื้อนอกจากว่าคนรู้จักกันอยากช่วยอุดหนุนกันโทรมาให้ไปส่งซี้เนาะ
แม่นค่ะแม่นค่ะแล่นไปส่งในหมู่บ้านเอา
ขายอันแก้วเท่าใดครับ
ที่ขายแก้ว20เอง
เอาคือมื้อว่ามื้อคืนนี้พี่เปาไลฟ์สดคือว่ามีผู้ใดมาแบบอุดหนุนไว้แล้ว10แก้ว20แก้วบ่ผู้ใดแม่นบ่
แม่นค่ะมีมาแล้วเมื่อวานเนี่ยเนาะป่าเนาะเพราะเมื่อวานนี่ไป
เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวพี่เปามากี่คนเพิ่นว่าจั่งซี้เอางี้พี่จะซื้อไว้สักเท่าไหร่วะ10แก้วบ่แม่นบ่เมื่อคืนนี้เพิ่นไลฟ์สดเพิ่นซื้อหยังบ่จัก เพิ่นก็บ่จักว่าเพิ่นซื้อหยังคือกัน อืม
ว่าเดี๋ยว ของเมื่อวานนี่ก็ยังมีเนาะที่
อ๋อ
เนาะป่ามันบ่เมื่อวานนี่ก็มียังบ่ทันได้เฮ็ดเพราะว่า แม่ค้าเฮ็ดสมอยู่
สตาร์ทรถนี่บ่ได้ฟ้าวเดะอั่นน้องนอนอยู่ในรถ
เด้
แม่นครับบ่เป็นหยังเดี๋ยวจักหน่อยก็มันทันได้เดี๋ยวก็สิไปดับรถให้มันนอนในหั้นล่ะเปิดบ้านมันเอา
เยี่ยม
แม่น จักหน่อยฟุกก็มาถ้าเด็กน้อยซุมปลาดุกปลาดุกอุยมาก่อน ผมเห็นหลายคนนี่มาคอมเมนต์ผมก็บางคนก็คอมเมนต์บ่ดีดอกแต่ก็ผ่านๆบ่ค่อยตอบโต้หรอกพี่น้องแม่นผู้ใดมาเมนต์ดีบ่ดีบ่ค่อยเข้าไปอ่านหรอกเพราะรู้ว่ามันจะมีดราม่าหรือบ่มีขอบคุณที่ช่วยขอบคุณที่เข้ามาดราม่าขอบคุณที่เข้ามาด่าก็จะได้มีคอมเมนต์ดันขึ้นมาเรื่อยๆรายได้ก็จะมีต้องขอบคุณเขานะฮะทุกคน
แม่น อืม ดีมาก
ต้องขอบคุณที่เขามาด่าข่อยเขามาดราม่าข่อย ซุมดราม่ามันบ่ได้สร้างเวียกหยังดอกบ่ได้สนปานนั้นบ่ได้ให้ค่า นี่ประโยชน์นี่มาหา
อืม
เฮ็ดรายได้เพิ่นมีนั่นมีนั่นเราได้บุญนั่น
ถูกต้อง
เดี๋ยวนี้มาด่าหมามาด่านี่ซอยดันซอยเชียร์กันไปเปียง
อืม
แม่น ข่อยผ่านมาเท่าใดแล้วข่อยบ่ได้งึดดอกพี่น้อง
แมนแมน
แม่น
อยู่สิ
น้าชูเอาจริงเด้อเปาถูกด่ามาหลายถูกด่ามาหลายจักเจ้าเห็นนั่นล่ะ
เรื่องจริง เรื่องจริง
บางคนเขาบ่ได้เข้าใจข่อยบางคนเขามองข่อยในแง่ที่บ่ดีก็ตั้งแง่แต่ว่าให้โอกาสอยู่นะหลายๆคนก็กลับมาชื่นชมว่าอุ๊ยแต่ก่อน
อืม
ผมไม่เคยชอบเปาเลยนะแต่พอมาเห็นมาดูไล่มาเปาเป็นคนที่แบบนี้สิข่อยบ่ได้ญ้องเจ้าของเด้อพี่น้องให้เบิ่งเอา
ก็นี่แหละน้าชูนี่แหละคนหนึ่งอ่ะที่มีความคิดอย่างนี้อืม
ใช่ ให้ดูเอาให้ดูเอาเลยนะครับว่า
เรื่องจริง
จิตใจน่ะเราให้ดูที่ใจดีกว่าอย่าดูที่คำพูดให้ดูการกระทำ
แม่นแม่น
ที่ผ่านมาก็
แม่นครับ
บางทีเนาะ
ครับ
พี่เป็นนักวิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พี่ก็ต้องขอโทษเปาไว้ด้วย
โอ้ยขอบ่เป็นหยังครับผม
ขอโทษขอโทษขอโทษ อืม
เพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีความคิดของตัวเองแต่ว่าให้เบิ่งเอายาวๆเอาอย่าเบิ่ง
ขอโทษเปาไว้ด้วย อืม ใช่
ตัดสินคนเนี่ยอย่าตัดสินจ้อๆบางคนปากหวานแต่อาจจะบ่ ได้ดีดอกอันนี้หมายถึงเนาะ
อืม อืมอืม
ปากหวานอาจจะก้นเปรี้ยวบางคนพูดโป๊กๆๆแต่เขาจิตใจดี
จ้ะ
อืม
แม่นบ่ครับ
อ้ายเบิ่งเปามาตั้งแต่
อืม
เด็กน้อยเข้ามาแต่ละคนนี่เปาจะดูแลทุกคน
ผมเบิ่งครับผมเบิ่งทุกคนล่ะ
แม่นดูแลทุกคนเบิ่งแยงทุกคนเลยแต่ละคนเข้ามาเนี่ยส่วนมาก
แม่นครับ
พี่อั่งเปามาเยี่ยม
จะเป็นสะพานบุญทุกคนเว้าง่ายๆ
แม่นครับ
ให้ FC เนี่ยได้เข้ามาถึงศิลปินที่เข้ามาใหม่ๆเด็กน้อยที่เปาเข้าไปดูแลอ
พี่อั่งเปามาเยี่ยมเด้อแม่เด้อ
ครับ
ันเนี้ยสุดยอดเลยแล้วพี่ก็ติดตามมาตลอดนะพี่ก็เบิ่งมาตลอดเฮ้ย
มาเยี่ยมมายามทักทาย
อืม
มันบ่แม่นอย่างที่หลายๆคอมเมนต์ไปคอมเมนต์นี่นะ มันบ่เกี่ยวกันมันต้องเบิ่งกันยาวๆนี่คนเฮานี่ครับสุดยอดครับพี่น้องครับน้องเปาครับ
กัน
เว้ามานี่ผมขนลุกตลอดเลยเว้ามานี่มันจะมีเส้นเข้ามาเลยครับ
คือว่าผมบ่ ผมให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเข้าใจอยู่ดอก หลายๆคนเพิ่นติดตามข้อยเพิ่นก็ให้กำลังใจข้อยคนรักข้อยหลายอยู่คนชัง
อืม
หนูว่าให้กำลังใจหลายกว่านะ
ก็มีแต่ว่า ครับคนที่รักคนที่รักคิดว่าจะหลายกว่า
แม่ไปเข้าไปอ่านอยู่
อืม
เพราะว่า เอาง่ายๆว่าถ้าเปาบ่ดีหรือว่าบ่แน่จริงน่ะเปาอยู่กับบอสโจบ่ได้ฮอด10ปี
อืม
อ้ายบ่ได้เชื่อใจเปาทุกอย่างปานนั้น
อืมอืม
อยู่หลังเวทีหลายๆคนอาจจะไม่ได้เคยออกสื่อบางครั้งก็ เปาน่ะช่วยงานวงทุกอย่างเลยนะ
อืม
เหมือน PR วงด้วยแหละเหมือนเป็นแอดมินช่วย พี่บ้างแหละ
อืม
หลายๆคนเด็กน้อยเข้ามาออดิชั่นบางคนแอดมินนะ
อืม
แอดมินยังไม่รู้เลยว่าต้องทำไงแต่เรารู้ไงเรารู้งานว่าต้องพาเด็กไปตรงไหนไปร้องเพลง
อืมอืม
บางทีเด็กน้อยมาออดิชั่นบ่รู้ว่าควรจะไปจั่งใดอยู่จั่งใด
อืม
นี่ก็เป็นคนที่แบบเป็นโค้ชอะเป็นโค้ชแนะนำ
อืมอืม อืม
ว่าบักหลาเด้อมาจั่งซี้ต้องเฮ็ดแบบนี้เด้อ ต้องเอาเพลงหยังมาออดิชั่นต้องเตรียมตัวมาจั่งใดเข้ามาในวงแล้วปุ๊บอ้ายก็จะทักหาเปา อ้ายฝากเบิ่งน้องคนนี้แหน่เบิ่งแหน่เด้อซอยเบิ่งแยงเบิ่งซอยบอกคอยสอน แล้วทำไมบอสโจถึงไว้ใจและเชื่อใจเปาที่จะให้เปาน่ะไปดูแลเด็ก ถ้าเปาบ่ดีอีหลี
อืม แม่น
อย่าโทษเปาเถอะต้องโทษคนอื่นที่เขาอยู่ไม่ได้มากกว่าไม่ได้โทษที่ว่าเขามาอยู่กับเราแล้วทุกคนอย่าไปอยู่กับมันเด้อมาอยู่กับมันปุ๊บเห็นบ่ออกไปทุกคนไม่อยู่ที่อังเปาค่ะอยู่ที่เด็กค่ะ
อืม
ทุกคน ให้แยกแยะให้คิดดีๆนะครับมาอยู่เนี่ยเนาะบางคนเขากลับมาตามหาความฝันมาหาคนของเขานั่นแหละ บางคนก็ มาไม่รู้อ่ะมันไม่ได้มาตามหาจริงๆ เขาอยู่ใดเขาก็อยู่ครับอยู่บ่ได้เขาก็ไปแค่นั้นเองครับมันบ่แม่นความผิดของเขา มันอยู่ที่เขาเองแค่นั้นแหละครับพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ
เอาวกมาเรื่องนี้เองนะ
อืม
<laughs> กำลังคุยกับน้อง
ก็เลยว่าน้องเจ้
ขอบคุณหลายๆครับ
ได้กี่นาทีแล้ว
ฝากพี่น้องกด
นาที 30โอเค
ไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ลงไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีคร
บอกเก้าอี้นั่งเนาะหลานเอ้ย
ไม่เป็นไร
นั่งเองก็ปวดขา
ับ
เราจะตั้งชื่อ